ไม่มี PULLBACK ไม่มีผม EP ที่ 17 RR สวย แต่โดน SL ก่อนตลอด เพราะอะไร บางคนนะครับ วาง RR 1 ต่อ 2 1 ต่อ 3 นะครับ แต่ก็โดน SL แบบรัวๆ อันเนี้ยไม่ใช่ระบบที่ดี แต่มันคือภาพลวงตาครับ หลายคนนะครับ เจอปัญหาเนี้ยบ่อยมากนะครับ วาง TP ไกลมาก แต่ SL เนี่ยสั้นเลยนะครับ แบบสั้นๆ ดูแล้วคุ้มอ่ะ แต่ TP หรือเปล่าไม่รู้ แบบเนี้ยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าระบบผิด แต่มันแปลว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าไม้นะครับ โดยไม่ได้ดูพฤติกรรมของราคาเลย ผมแยกมาเป็นประเด็นหลักๆนะครับ ประมาณ 3 ประเด็นนะครับที่เราวาง RR สวยแต่ว่ามันโดน SL ก่อนตลอด ข้อแรกนะครับเข้าไม้เร็วเกินโดยที่เราไม่ได้รอจังหวะ confirm พอเราเข้าไวใช่ไหมครับไม่รอ confirm เนี่ยราคาก็เหวี่ยง SL เราใกล้ก็โดน SL ส่วนผมเองเนี่ยผมจะรอให้กราฟเนี่ยมันเกิดการกลับตัวหรือว่าเกิด price action ก่อนนะครับผมจะไม่รีบ ข้อที่2นะครับวาง SL ตามใจนะครับโดยที่ไม่ได้อิงโครงสร้างของตลาด จริงๆแล้วนะครับวาง SL ใกล้เกินเนี่ยมันไม่ปลอดภัยเลย บางคนเนี่ยใช้ SL แบบ 50 จุด 100 จุด ในจังหวะที่ตลาดมันเหวี่ยงแรงๆอะครับแล้วถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับผมต่อให้ RR 1 ต่อ 10 1 ต่อ 20 ยังไงก็ไม่รอดครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับทุกๆครั้งนะครับก่อนเราตั้ง TP เนี่ยผมอยากให้เรามอง SL ก่อนว่าระยะมันอยู่ตรงไหน ถ้า SL มันไม่ปลอดภัยนะครับหรือว่ามันไกลเกินเนี่ยเกินที่เราจะรับไหวนะครับก็ไม่ต้องเทรดไม้นั้นคำเตือนเล็กๆจากผมแล้วกันนะครับอย่าให้ความอยากได้ RR ที่มันสูงเนี่ยมาทำให้คุณลืมว่ามันต้องมี SL ก่อนคุณถึงจะรอด EP ต่อไปนะครับเทรนจะไปต่อหรือมันแค่หลอกเจาะเทคนิคนะครับที่เราจะมองว่าอันเนี้ยคือ PULLBACK จริง หรือว่า PULLBACK ที่มันหลอกมากิน SL เราพบกัน EP หน้าครับ